สวัสดีครับผมมาอีกแล้วครับร้านลาบพี่แบงค์ มาอีกแล้วว่ามีอย่างกินครับพี่น้อง มานั่งถาลาบครับผม ร้านเก่านะครับฝั่งตรงข้ามเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาหาผมก็แวะมาครับยามมื้อแลงสิละ ขายสองชั่วโมงครับผม สองชั่วโมงก็ปิดแล้วครับ เบิดแล้วครับขายดีครับ นี่นะครับ แม่ครัวกับพ่อครัว อยากได้ผ้าอยากได้หยังก็มาถามเบิ้งครับผมเป็นเซียนผ้าเด้ มาโหลด นี่ครับลูกค้านั่งถ่า
ที่จะรู้มาก
ลูกค้านั่งถ่าแล้ว แยกวัดงอนไก่เด้อครับ ขายได้ยังเมื่อคืน ตั้งมือกับปิด ตั้งมือตั้งมือมีซีรีอยู่ครับอันโควิด โควิดเทศสินเรา
เขาต้องสู้ที่เขา
ครับสู่สู่เว้ยสู่แล้วเนาะเป็นบ่ เฮ็ดยังไง
ทอดไก่
โอ้ลูกค้าสั่งทอดไก่
น้ำมันกับเบิด
นี่ครับพี่น้อง การสู่ชีวิต เอาเบิดสุงงานครับผู้ใดอยากจ้างอิหยังก็มาโลดตัดยอดมะพร้าวก็ไป ตัดยอดมะพร้าวขุด น้ำสั่ง ขุดมันอยู่ใส่ก็บอกเขาครับเด้อ
ก็คือเราจะเอาทอด
ได้แปดนาทีเก้านาที นะครับเบิดแล้วครับ หมดตัว นี่เบิดแดดแดด เบิดแดดแดด
มันใครตั้งตัว
แต่ว่าผมสิมาผมมานั่งถ่าอยู่เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้ผมกิน ผมมานั่งถ่า นะครับ จะกินยำก็มีครับผม
ยาวเดี๋ยวกี่ห่อ
ของผมข้าวเหนียวสามสิบ พอบ่ล่ะ
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสู่ เดี๋ยวผมไปสู่แค่
ยำหยังเอ่ย
ยำมาม่าจ้า
ยำมาม่า ยำมาม่าหมูโอ้มีกุ้งมีหมูยอ จะเสียบเนาะ
โอ้ย
อืม
เจ้า
บ่ ได้กล้วยมาฝากมันหวีหนึ่งครับผม เห็นมันว่า ชิมเบิ่งไอ้ เจ้าของตลาดเอาไม้ชิมเบิ่ง หวีหนึ่งกินไปหกหน่วยพี่น้อง <laughs> ก็เลย ซื้อเลยบัดนี้ซื้อมาฝากไอ้ ค่าเฮ็ดแนวกินแซ่บ
เอาไปไหนบ้างเธอ
นะครับก็ไอไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมาก็จังซี่แหละครับสู่ชีวิต น้อง ติดตามช่องเชียงห้างเด้อผู้ใดอยากกินลาบ ครับ ร้านน้องต้นร้านต้นกล้านะครับเป็นร้าน
ไม่ระเบิดพี่
น้องต้นน้องน้องต้นกล้าโอ้บ่บ่ทอง
มวน
สลับเมนูแนะนำมีสองเมนูนะครับผม ลาบหมูสุกนะครับ แล้วก็ข้าวโพด กุ้งสด
จอดรถแล้วหรือว่าวนไปจอดตรงนู้นได้ไหมเรารับไปเลย
ยำข้าวโพดกุ้งสด
ลงจากรถได้ไหม
สู่ชีวิตกักแม่ โกแบ่งนี่นะครับสู่ครับ จึง ทรงพระซึ่ง
นึกว่าเพลงเพลงที่ไหน
ไป รีบเข้าบ้านเดี๋ยวแม่จะได้ซื้อของให้กิน
เปลี่ยนของพี่ตู่เสร็จยัง ฮะ แม่มาทอดไก่แล้วไปซื้อข้าวเหนียวมาทำ ลาบหมูบ่
แม่น
ร้อยหนึ่ง
บ่ห้าสิบบาท เอ้ย ช่วยยังจะกินแบบ โอ้ยรถก็เลย อยู่ไกลทางรถเด้อพี่น้องได้ยินเสียงรถเนี่ย ปวดโคตรเด้อรถก็เลย
น้ำมันพืชนี้
อย่าลืมมาแกงนะ ยินบ่ นี่ลาบหมูผม ลาบหมู
ลาบหมู
ล้วนกัน กินดิบบ่ได้เด้อครับพี่น้องหมู อย่าไปหากินดิบเด้อ ไม่ได้ขากล้องมา
เอ๊ะจะจะให้พี่อะไร
เอาหน่อยเดียว
มีมี
ไหนอะ ไม่รู้มีผักแล้วเอาหน่อย
เขาสินั่งกินอยู่ร้านก็ได้ครับสั่งไปบ้านก็ได้ ผมสิสลับกินนะครับมือบางเทื่อก็มือเว้นมือ วานเพิ่นบ่บ่เปิดมื้อวานมื้อก่อน
พรุ่งนี้ไม่รู้จะไปซื้อของที่ไหนมาขาย
ตลาดก็ติดโควิด เข้าตลาดก็ยาก
ไม่ใช่หมดแล้วนะไก่ทอด
เพื่อไปอยากมากินก็มากินนะครับผม นี่ก็ร้านต้นกล้า ตรงข้ามเสียงห้างชาแนลเนาะ เสียงห้างเรคคอร์ดนะครับผมคือใครอยากเฮ็ดเพลงนะครับผมก็เข้ามานะครับ มีเพลงให้ นะครับมีเพลงให้ แต่งแบบสดๆเลย หรือใครอยากได้ พระเหรียญเกจิดังนะครับ ก็มาส่องกันได้นะครับผมมาดูมาเบิ่งกันได้
หลวงปู่สวง
อ่าหลวงหลวงปู่สวงแล้วก็ยังอีก หลายอย่างนี่เนาะ
หลายอย่าง
เออมาเบิ่งเอาครับผม นะครับส่วนมากจะ
เป็นพระแท้ครับ
เป็นพระแท้นะครับรับจากมือหลวงปู่นะครับ
ใช่
เออ
เนี่ยในคอนี่ก็แท้
เออ บ่แท้แต่สวยนะครับผม
<laughs>
โอเคครับสำเนียงครับ เดี๋ยวขาลาบแล้วก็จะไปกินข้าวครับพี่น้อง สวัสดีครับ